ผลนิด้าโพลครั้งล่าสุด สร้างความแปลกใจมากพอสมควรเพราะว่าเหมือนกับว่ากลุ่มที่เราเรียกว่า
ครับ
swing vote คือคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยทำไมมันเป็นกราฟขาขึ้นเหมือนกับที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเพศหญิงมีเยอะขึ้น
ใช่ก็คือคือโอ้
กลุ่มนี้ก็เป็นกราฟขาขึ้นมาได้ยังไง
อันนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าถ้าพูดเรื่องเพศนะ
ค่ะ
โบพูดเรื่องเพศก็ดีแล้วเพราะผมเห็นเห็นตัวอย่างเห็นตัวเลขนะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เออเว้ย คนที่เป็นเพศหญิง มีสัดส่วนสูงกว่าเพศชายที่ยังไม่ตัดสินใจ เพศหญิงต้องถามคุณโบ
โอเคเพศหญิงเนี่ยแปลว่าเพศหญิงเนี่ยตัดสินใจแล้วอ่ะมากกว่าผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่เพศชายตัดสินใจแล้วเรียบร้อยกว่า เพศหญิงเป็นเพศที่ยังไม่ตัดสินใจ
ใช่
ละเอียดฮะ
มากกว่า
โอเค เพศหญิงยังไม่ตัดสินใจ คือเพศหญิงมีความยังลังเลมากกว่า
ใช่ไหมเออ
อ่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้นยังลังเลมากกว่าที่ผมเห็น
อ่า
คืออยู่อันดับหนึ่งมากกว่าผู้ชาย
ก็คือ
ที่ยังไม่ตัดสินใจมากกว่าอืม
ใช่ถูกต้องเป็นคนที่ยังลังเลมากกว่าผู้ชาย
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่ฟันธงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวเลขก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะแต่แต่ทุกปีทุกครั้งที่ทำเนี่ยจะเห็นภาพเลยว่า
อืม
คนที่ไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายตลอด
ทุกครั้งตลอดมาสิบกว่าปีมานี้เลย
เกือบทุกโพลเกือบทุกโพลเกือบทุกโพล จะเป็นผู้หญิงซะคือไม่
อ๋อ
จะมีเฉพาะบางโพลนะ
คือจะไปตัดสินใจ last minute มากกว่า
อ่าจะมีเฉพาะบางโพลเท่านั้นที่ว่าโอเค
อืม
ผู้หญิงตัดสินใจแล้ว แต่ว่ากรณีอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นโพลการเมืองก็เห็นเยอะนะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ที่ลังเล ลังเลในการตัดสินใจ
อาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงคะ มันต้องดูว่าผู้หญิงนั้นอายุเท่าไหร่ด้วยหรือเปล่า
เออผมผมไม่ได้ลงไปถึงว่าอายุเท่าไหร่นะแต่ผมผมนั่งวิเคราะห์ว่า
อ่า ค่ะ
ว่า เออ คือผู้หญิงอาจจะหนึ่งบางคนอาจจะไม่ติดตามการเมือง
อ๋อ
เท่าไหร่อาจจะรอรอสุดท้าย
อืม
ว่าจะเอายังไงรอสังคมว่าจะดูกระแสดูอะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็รอสามีบอกอีกเรื่องหนึ่ง
อืม <laughs> มีมีมันมันมีนัยยะว่าแบบภาคไหนมากด้วยไหมคะที่อยู่ในกลุ่มเนี้ย
เออเรามันไม่มีมันไม่บอกไว้นะครับว่าว่าผู้หญิงว่าในแต่ละภาคผู้หญิงกลุ่มไหนเราไม่ได้ทำข้อมูลตรงนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเราทำข้อมูลรายภาคไว้
อืม
ว่าแต่ละภาคเนี่ยมีมีการไม่ตัดสินใจยังไงอ่ะถ้าผมดูให้ให้ดูให้ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนเนี้ย ภาคที่ไม่ตัดสินใจมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวภาคนะครับ
โบเดาก่อนได้ไหม
อาเดาสิครับ
ภาคกลาง
อ่าโอ้ใกล้เคียงมากเลยครับ
เออไม่ใช่
ภาคกลางมาอันดับสองครับอันดับ
กรุงเทพ
อันดับหนึ่งคือภาคเหนือครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ๋อเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้คือบุคคล
โอ้ ค่ะค่ะ
ดูดูนี่ดีกว่า อันนี้คือบุคคล นะครับนะเอาเอาดูพรรคกันนะ
อืม
ถ้าพรรค ถ้าพรรคโอ้คุณโบแมนถ้าพรรคเป็นภาคกลางครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
อืม
ยังไม่ตัดสินใจ นะครับนะรองลงมาก็จะเป็นคนภาคเหนือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อด้วยคนกรุงเทพ
อืม
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ต่อด้วยอ่าสามสิบสี่แล้วก็ต้องไป สามสิบสองคือคนภาคตะวันออก แล้วก็คนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบเก้าแล้วปิดท้ายที่คนภาคใต้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ
ที่ยังไม่ตัดสินใจ
ืมค่ะ
นะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นภาพส่วนคนไม่ตัดสินใจในกลุ่มของช่วงอายุนะครับ สูงสุดเลยตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนอายุ ยี่สิบหก ถึง สามสิบห้า ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ้าว คนรุ่นใหม่
นะครับคนรุ่นใหม่แล้วก็ถัดมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนสองรุ่นที่คิดเหมือนกันก็คือคน สิบแปดถึงยี่สิบห้า กับคน สามสิบหกถึงสี่สิบห้า